หรือเปล่าคะเือนงูเลยค่ะเนาะมันเลื้อยเหมือนงูเลยค่ะเออ snake นายใครนี่ยนาย o t อตโก้ Inside Institute น็อตไลท์ดอกริกมา eine blindschleiche ไม <laughs> ่ใช่มันเป็นงู

มันบอกไม่ใช่งูนะคะแต่เราก็ว่างูนะคะเพราะว่ามันเลื้อยเหมือนมันแลบลิ้นแปลบแปลกเหมือนงูเลยค่ะนูนนี่มันเลื้อยไปแล้วหนอนเห็นไหมตรงหินหนอนอ๋อต่เป็นงูรังเงือยอะชลังเอาเผาลามันเลื้อยเหมือนงูเลยทำไมมันเลื้อยแบบนั้นล่ะนั่น Das ist eine Eidecke. Mm -hmm.